สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่งานของดีของเด่นสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และวันนี้เป็นวันที่สองการจัดงานแล้วนะคะ และเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่เราจะทำกิจกรรมนะแจกของรางวัลในไลฟ์สดของเพจ Sunee Tower ของเรานั่นเองนะคะ และวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเม็ดฝ้ายและเจ้าของร้านคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านของเรา
อ๋อ ชื่ออีฟค่ะ พิชยานะคะ เป็นเจ้าของร้านเม็ดฝ้ายนะคะ จำหน่ายเกี่ยวกับสินค้าผ้าฝ้าย เป็นผ้าฝ้ายสไตล์แบบใส่สบายๆค่ะ แล้วก็มีของเป็นแบบผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าฝ้ายต่างๆค่ะ
อ่าอันนี้คือมาจากจังหวัดสกลนครเลยใช่ไหมคะ อ่าแต่ว่าเรามีแบบสินค้าแบบหลากหลายที่ส่งตรงมาจาก
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ทั่วประเทศเอาของดีจากอุบลราชธานีของเรานี่เองนะคะไม่น่าล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบแตกต่างออกไป่นะคะ
ใช
ที่มันดูเก๋ไก๋มากๆเลย แล้ววันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุดพิธีกรนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากร้านเม็ดฝ้ายนั่นเองนะคะนี่
น่ารักมาก ใช่ค่ะ
ตั้งแต่แบบว่าหัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะคะ น่ารักมาก
น่ารักค่ะ
น่ารักคือเราสามารถที่จะแบบสวมใส่ไปทำงานก็ได้นะแบบเนี้ยใช่
วันสบายๆวันหยุด
หรือว่าจะแบบเดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใส่แล้วสบายตัวมากๆเลยทีเดียว แล้วเป็นแบบเหมือนชุดครอปที่กำลังตอนนี้กำลังฮิตมากๆเลยนะคะ
ใช่
ตัวแบบราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะคือดูดีมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะให้มากันเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกตั้งประมาณ แปด วันเนาะ เพราะว่าเราอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเก้า
ใช่ค่ะ
กันยายนนะคะ
เป็นวันที่สอง
ใน ค่ะวันนี้เป็นวันที่สองเองนะคะ ในช่วงท้ายเนี่ยเราก็จะมีการแจกของรางวัลเราได้โพสต์เอาไว้แล้วว่าวันนี้มีของรางวัลมาแจกให้
อ่า
นี่เลย เป็นกระเป๋า
กระเป๋า ใส่โทรศัพท์ค่ะ
ใส่ ถูกต้องแล้วซึ่งเป็นกระเป๋าผ้าฝ้ายเนาะ
ใช่ อันนี้ทำจากผ้าฝ้ายทอมือนะคะ
ตอนเนี้ย
ย้อมสีธรรมชาติ เราเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์ค่ะ
หา
หรือจะใส่แว่นตาก็ได้เพราะว่าข้างในอ่ะมันบุ
อ่า
แบบว่ากันรอยกันกระแทกได้
ค่ะเนี่ยเห็นไหมเขาจะทำแบบว่า
ใช่
ทำเป็นกันกระแทกให้ด้วย
สวยงามแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ
ตัวนี้เนี่ยถ้าราคาจริงราคาคือเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ก็ไม่ใช่ถูกนะแต่คือจะบอกว่าเราแจกนะวันนี้เราแจก
ค่ะ ใช่ ให้สองรางวัลเลยค่ะ
เนี่ย
สำหรับผู้ที่ตอบถูก
สองรางวัลนะคะ
คุณเจมส์บอกหมวกปลาน่ารักมากค่ะ
อ่าคุณเจมส์สนใจหมวก
ค่ะหมวกปลาก็มี อันนี้ก็เป็นแบบงาน handmade อะค่ะ เป็นแบบว่าปักมือ เพิ่มลวดลายให้กับผลิตภัณฑ์ มันจะได้ดูแบบไม่เรียบเกินไป
อืมเนี่ยเนาะเราคือปักมือทั้งหมดเลยเห็นไหมคะตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ เป็นงานปักมือ handmade
ลายต่างๆเนี่ย แล้วก็
อันนี้เป็น eco print
จะสังเกตว่าลายผ้าเนี่ยจะไม่เหมือนแบบร้านผ้าครามทั่วไปนะเขาจะเป็นออก
ค่ะจะเอามีสีสันหน่อยค่ะ
เน้นแบบลายดอกไม้
อันนี้ใบไม้เป็นเทคนิค eco print
เออ
ก็คือเรามีตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มความรู้ให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะว่าทำออกมายังไงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้เราทำเองแล้วก็เป็นการแชร์ความรู้ให้กับคนที่แบบอาจจะสนใจเรื่องทำผ้าหรือแบบจะเป็นเทคนิคการทำผ้าในรูปแบบจริงๆก็ไม่ได้ใหม่มากนะคะแต่ว่ามีการทำเรื่อยๆอะค่ะ
อ่าคือถ้าใครไม่สนใจจริงๆนะเขาก็จะไม่รู้เทคนิคพวกนี้แต่ถ้าเราอยู่ในแวดวงอ่ะ
ค่ะ ใช่บาง ใช่
เราก็จะทราบดี
บางคนนึกว่าจะเป็นแบบพิมพ์ออกมาจากเครื่อง
อ่า
ไม่ใช่อันนี้คือพิมพ์จากเป็น handmade ทำงานทำมือ
ค่ะ นี่แหละก็จะมีวิธีการทำเนี่ยซึ่งต้องเอาใบไม้มา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาแปะพิมพ์ต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมคะซึ่งมันค่อนข้างจะทำยากมันเป็นงานฝีมือนะเนาะต้อง
ใช่ ใช่
เป็นงานศิลปะพูดง่ายๆนะคะ
ก็เป็นศิลปะด้วยค่ะแล้วก็เป็นเทคนิคการพิมพ์ผ้าอย่างหนึ่ง
แล้วก็จะมีแค่ตัวเดียวในโลก
ใช่ เพราะว่าการวางใบไม้แต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกัน สี ก็มันมีเฉดเป็นโทนเดียวกันแต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียว
ค่ะ ทุกครั้งที่ทำจะไม่เหมือนกันเลยสักครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่อยู่ในร้านนี้เสื้อทุกตัวกระโปรงทุกตัวกางเกงทุกตัวหนึ่งเดียวในโลก
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะคะ แล้วราคาราคาเราเริ่มต้นที่เท่าไหร่สำหรับสินค้าร้านเม็ดฝ้าย
อันนี้ราคาพอดีเพิ่งมาออกบูธสำหรับงานโคปินครั้งแรกก็เลยโปรโมชั่นค่ะสำหรับเสื้อยืด
ค่ะ
ปกติขาย สี่ร้อยห้าสิบ บาทในโปรโมชั่น สามร้อยเก้าสิบ บาท
อ่าอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ มีเสื้อ crop มีเสื้อยืด
นี่
เป็นยูนิเซ็กนะคะ แต่อันนี้จะเป็นทรงเข้ารูปสำหรับผู้หญิงหน่อย
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะในใน้ราวในราวตรงนี้นะคะเดี๋ยวดึงออกมา
ได มีสำหรับเด็ก
ดูทีละตัว
มีสำหรับเด็กด้วยนะคะ baby
อันนี้พิธีกรก็ใส่ได้นะคะตัวเนี้ย
ใช่ได้ค่ะ <laughs> ไม่น่าจะได้นะอันนี้ไซส์ร้อยสิบ
<laughs> แต่น่าจะน่าจะ ตันคอนิดนึงแต่พอได้อยู่
อันนี้ไซส์ร้อยสิบสำหรับเด็กค่ะ
อ่าอันนี้คือเด็กๆก็ใส่ได้ก็น่ารักค่ะเด็กผู้ชายผู้หญิงได้หมดนะคะ
ประมาณสี่ห้าขวบ อ่า แล้วก็มี ได้หมดเลยค่ะ เป็นเสื้อยืด
อืมนี่น่ารักนะคะ
ใช่
ลายมาจากว่าเป็นสไตล์แบบใบไม
เราใช้เป็น cotton ร้อยเป้อร์เซ็นต์
ก็ย้อมด้วยเปลือกไม้ใช่ไหมคะตัวเนี้ย
ก็จะมีสีธรรมชาติกับสีเคมี
ค่ะ อืมผสมกันเข้าไป
ใช่ค่ะผสมกันใช่ค่ะ
นี่นะคะ มีตัวไหนบ้างคะที่อยากจะนำเสนอ
แล้วก็ อันนี้นะคะเป็นเสื้อยืดเป็นแบบยูนิเซ็กก็คือได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ค่ะ อ่านี่เห็นว่าลายมาจาก
แต่ก็จะออกเป็นลายสีสันสดใสหน่อยส่วนใหญ่จะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่า
ค่ะแต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ชอบใส่อะไรแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่บางคนเขาก็แบบ
เออชายแท้ๆเลยแหละก็ชอบใส่อะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อยากหาอะไรแปลกใหม่ อันนี้สำหรับผู้ชายเลยค่ะ เสื้อยืดตัวกว้าง
ค่ะ จริงซื้อเป็นเสื้อคู่ได้นะคู่รักหวานแหวว
เสื้อคู่เสื้อทีมเสื้อครอบครัวได้หมดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สงวนราคาที่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ ปกติเราขาย สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้มาโปรโมชั่นสำหรับงานนี้ค่ะ
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบ บาท นี่น่ารักมาก เป็นโทนสีฟ้าคราม
อืม
มันก็จะทำให้ใบไม้อะเด่นขึ้นมาค่ะ
ใช่เห็นชัดมากเลยว่าสวยมากๆเลยนอกจากจะมีลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีแบบเป็นแพทเทิร์นแบบไหนอีกบ้างคะ
ใช่ เป็นผ้าฝ้ายด้วยนะคะ
อ่าแบบนี
สำหรับใส่สบายๆ
้
สำหรับคนที่ชอบผ้าฝ้ายอยู่แล้ว
ก็เอามาทำเทคนิคแบบ
พิมพ์ ใบไม้
Eco Print ใช่ไหมคะเหมือ่นกันเลย
ใช ใช่ค่ะ
อ่ะก็จะแตกต่างไปจากร้านอื่นนะแล้วก็จะเป็นแบบสีครามสีคล้ำสีอะไรไปแต่อันนี้เขาจะมีเป็นลายใบไม้แปะเข้ามาด้วย
ใช่ อันนี้ย้อมจากฝาง แก่นฝางอะค่ะ
อืม
แต่ตัวนี้จะไม่ได้ย้อม ก็จะเป็นแบบตัวลายใบไม้เลยสำหรับคนที่ชอบแบบเรียบๆอันนี้จะเป็นลายใบสักค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นใบสักนะคะ แบบใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ เสื้อคอจีนก็มีนะคะสำหรับผู้ใหญ่
อ่า
บางทีแบบ ไปใส่ไปวัดไปทำบุญแต่ว่าแบบเบื่อเสื้อขาวก็มีลายนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็สวยเก๋แปลกตาไป
ใช
นอก่จากเสื้อแล้วก็ยังมีเป็นแบบ
ของคุณผู้ชาย
กางเกงกระโปรงด้วยมีไหมคะอ่ากางเก
กางเก งใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกงานผ้านิ่มๆค่ะนี่เป็นผ้าฝ้ายสาลู
ง ค่ะ
อันนี้ก็เอามาตัดเป็นกางเกงเป็นแบบทรงนี้ค่ะทรงขายาวเป็นเอวสม็อก
นี่ไง สวยมากเลยนะคะ
ใช่ไปใส่กับเสื้อยืดสีพื้นได้เลยนะคะใช่
ได้หมด ได้หมดนะคะ
หรือจะแมทกับเสื้อฝ้ายสาลูด้วยกันก็ได้อย่างนี้แบบที่คุณนุ้ยใส่
นี่นะคะ
น่ารักมากเป็นฝ้ายสาลูอัดย่นนะคะตัวนี้
สวมใส่สบายมากเลยรู้สึกแบบเบาสบายจริงๆค่ะ
ใช่ เบาเบามากเบาสบายมากแล้วก็ดูแลไม่ยากมันไม่ต้องรีดค่ะเพราะว่าด้วยเทคนิคการทำผ้าเขาอัดย่นมาแล้วลงเครื่องซักรีด
มันพลิ้ว อืม อ่า คือเราบิดก็จะเป็นอย่างนี้เลยโดยที่ไม่ต้องสะบัดก็ยิ่งยิ่งสวยก็ไปใหญ่ใช่ไหมว่ามันเป็นลายบิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
ดีเลยค่ะ เหมาะมากเลยมันประหยัด ประหยัดไฟที่บ้านมาก
ประหยัดเวลาประหยัดพลังงาน
เออเราไม่ต้องรีด ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเป็นหม้อห้อมรุ่นนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นหม้อห้อมแท้
ที่ของเม็ดไฟก็มีมาห้อมด้วยนะคะ
ใช่ ก็จะเป็นแบบเรียบๆนะคะไม่ปักกับมีงานปัก
กางเกงราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
อ่ามีคนสนใจกางเกงเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะนี่
อ๋อกางเกงรุ่นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นเกงขายาว
ค่ะ ตอนนี้เราเราสามารถที่จะซื้อผ่านออนไลน์ได้นะ เดี๋ยวจะฝากเบอร์ร้านไว้
ได้ ได้
ที่คอมเมนต์ใต้ไลฟ์ของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะสามารถ
ก็ทักมาได้เลย
เอฟได้นะคะ
ใช่ เอฟ กันได้แล้วก็ส่งผ่านเคอรี่ที่ตึกสนีของเราได้เลยนะคะ
ใช่ เป็นเอวสม็อกรอบตัวนะคะข้างหน้าจะเป็นแต่งโบแบบนี้นะคะใส่สบายๆวันหยุดแล้วก็แบบพลิ้วๆเป็นสาลูสองชั้น
ค่ะอ่ะ เรามาดูมาห้อมต่อนะคะตรงนี้
ได้ค่ะ อันนี้เป็นหม้อห้อมค่ะมีทั้งแขนสั้นและแขนยาวแขนสั้นจะเป็นอันนี้นะคะเป็นกระดุมหน้ากระดุมไม้
นี่อันนี้คือผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ทั้งหมดนะคะแบบนี้
ใช่ค่ะใส่ได้หมดเลยใส่ทำงานได้ใส่แบบวันทั่วไปได้
ค่ะ มะฮ่อมก็ทรงสวยนะคะ
แล้ว ใช่อันนี้ก็เพิ่มกิมมิคให้เขาหน่อยเป็นงานปักน่ารักน่ารักปักดอกไม้ถ้าภาษาอีสานเขาจะเรียกงานแซวแซวก็คือปัก
จะแปลกตา อ่าเห็นไหมคะ เล่นงานแซวงานปักใช่ไหมคะ
ใช
ของมะฮ่อมเนี่ยเราจะมีไซส์เริ่มตั้งแต่เท่าไหร่คะ
่ เริ่มที่เบอร์ เอ็ม ค่ะ
เบอร์ เอ็ม คือเล็กสุด
ใช
คือ่แบบนี
ใช่
้ใช่ไหมตนคนตัวเล็กแบบนี้ก็จะใส่
อย่างคุณนุ้ยใส่ก็ไปใส่กับแบบกางเกงสั้นสามส่วนอะไรเงี้ยน่ารักใช่
ประมาณนี้ ค่ะ ก็จะได้ มะฮ่อมจะไม่ค่อยแบบเข้ารูปเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นปล่อยๆอย่างเงี้ยแหละ
ใช่จะเป็นทรงนี้ใช่ค่ะ
คือใช่แล้วสำหรับมะฮ่อมนะคะ แล้วก็เป็นมีสีแบบนี้ก็มี
ใช่สไตล์แบบอันนี้เป็นผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายแบบเอ่อหนานุ่มหน่อยตัวนี้ก็เป็นงานแซวเหมือนกัน
ปักมือทั้งหมด
สไตล์พ่อเลี้ยง
ค่ะ อันนี้เออ สไตล์แบบทางเหนือ
<laughs> ใช่ค่ะ
พ่อเลี้ยงทางเหนือนะคะ นี่ไม้เยอะแถวนั้น นี่อันนี้ก็สวย
ใช่อันนี้ค่ะมีสองสีมีสีกรมกับสี
นี่
อ่าสีน้ำตาล
อ่ะนี่นะคะ
ค่ะ
เนี่ยเราก็เลือกได้ อย่างมาฮอมนี่ก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะตัวหนึ่ง
อันนี้ถ้าเป็นงานปัก สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ปัก สามร้อยเก้าสิบ
อ่าไม่แพงเลย
ไม่แพงค่ะ
จริงๆเพราะว่าราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ ราคาย่อมเยา
งานฝีมือด้วย
น่ารักมาก แบบปักผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดนะคะ
นี่ไง ค่ะ
ใช่
เนี่ย
มีกระเป๋าให้ด้วย
ดูดีอ่ามาดูข้างบนบ้างนะคะ เดี๋ยวแผนข้างบนก่อน
ข้างบนก็จะเป็นกางเกงผ้าฝ้ายสานรวมเหมือนกันค่ะแขนยาว
อันนี้เป็นกางเกงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดูเผินๆเหมือนเป็นกระโปรงเลย
เหมือนกระโปรง พอดีมัน oversize นิดนึง
อ๋อ มันก็ดูสามารถแบบเหมือน
รุ่นนี้ค่ะ
two in one เราใส่แล้ว
ใช่ใส่แบบพริ้วๆใช่ค่ะ
เหมือนเป็นกระโปรงก็ได้เป็นกางเกงก็ได้ อย่างเงี้ย
ดูพริ้วๆ แล้วก็แบบเหมือนใส่เป็นกางเกงกระโปรง
กลมกลืนกลมกลืนมากแล้วเราก็ยังมีผ้าคลุมลาย
ผ้าคลุมไหล่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นงาน eco print ค่ะ พิมพ์จากใบไม้
เป็นลายพิเศษนะคะซึ่งแบบผ้าครามทั่วไปจะไม่ได้มีแบบลายแบบนี้
ใช่ ใช่ กระบวนการก็จะแบบหลายขั้นตอนนิดนึง ต้องเอาไปแช่สารติดสี มาทำลายใบไม้ เสร็จปุ๊บ fix สี แล้วก็อบนุ่ม
ว้าว
พอเราสัมผัสแล้วมันจะนุ่มมาก
อ่ากระบวนการค่อนข้าง
ค่ะ พอช่วงนี้ก็ลูกค้าก็จะมาออเดอร์สั่งไปเป็นของขวัญเกษียณกัน
อ่าค่ะผืนหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะอย่างนี้
ถ้าอันนี้ถ้าไม่ย้อมสีอันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
ถ้าย้อมสีตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท
อ่าโอ้ยค่าฝีมือให้เขาเถอะนะคะนี่ก็ถือว่าถูกมากแล้วนะจริงๆแล้วไปเราไปที่ทางกรุงเทพเมืองทองอะไรพวกนี้โอ้ยราคากว่านี้อีกนะคะแต่ว่าทางนู้นเขาซื้อได้อยู่แล้วว่าคนเยอะยังไงก็ขายได้นะของเราก็ไม่แพ้ไม่น้อยหน้านะคะก็เอาราคาพิเศษมาให้กับคนอุบลนะคนต่างจังหวัดเราที่อยากจะได้ของดีแบบนี้มาสวมใส่นะคะมาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นงานผ้าฝ้ายฟอกสโตนค่ะ
อ่าราวนี้นะคะ
ลายเกล็ดเต่า
อ่านี่เก๋สวยมากเลยน่ารัก
ใช่ พอดีเมื่อกี้ลูกค้าซื้อไป อันนี้ค่ะ เราก็เพิ่มแบบลวดลายให้เขานิดนึง ตัวนี้เป็นงานปักมือค่ะ มันก็จะไม่เรียบเกินไป
ค่ะ
เป็นงานปกคอบัว ใส่ทำงานได้นะคะ เป็นทรงแบบ
นี่ไซส์เล็กเลยไซส์เล็กสุดได้เลยนะคะตัวเนี้ย
ใช่ไซส์เล็กสุด อ่ะเบอร์ S
น่ารัก
ไซส์ S ก็คือเบอร์ สี่สิบ
ค่ะ
แล้วก็มีเบอร์ M สี่สิบสอง
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาท
อ
แล้วก็เดี๋ยวจะมี
ืม
สี่สิบสี่ ค่ะ ไซส์ L กำลังเข้ามากำลังปักเพิ่มอยู่
ค่ะ
ตัวนี้ใช้ผ้าสองชนิดค่ะ เป็นผ้าฝ้ายฟอกสโตนผสมกับผ้าคอตตอนอินเดีย
อื
ตัวนี้เป็นผ้านำเข้ามาจากอินเดีย
ม โอ
เอามาตัดผสม้ผสานกัน อันนี้โปรโมชั่นอันนี้
หายาก
สี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าเบอร์นี้ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
อ่านี่ตอนนี้มันจะมีสีสัน
น่ารัก ใช่แบบว่าใช่
สองเฉดเลย
เก๋
ใช้ผ้าจากสองประเทศเลยนะคะ
ๆ ใช่ค่ะ
เอามาตัด ไม่ธรรมดาเลยจริงๆอ่ะสีชมพ
แล้วก็เป็นแบบ อันนี้งานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ค่ะ
ู
ใช่ อันนี้เป็นเพิ่มงานปักมือเข้าไป ก็เป็นทรงกระดุมหน้า เอาเป็น match กับ เอ่อ ใส่กับบา ถุงได้นะคะผ้าสิ้น
สวยมากเลยนะคะ
ใช่ เวลาแบบวันผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกแนวแบบว่า กลิ่นอายทางเหนือนิดๆอะไรเงี้ย
ใช่เป็นสไตล์แบบ
เป็นแบบทางเจ้านางเออกาสลองสองปีบอะไรอย่างงี้นะคะ
กาสลองกาสลอง <laughs> ประมาณนั้นค่ะ
อ่ะ อีกสองตัวสุดท้ายแล้วกันนะคะ ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้เป็นงานผ้าฝ้ายทอมือแต่เป็นลายทางเป็นทรงแบบปีกค้างคาว
ค่ะ
เนี่ยค่ะน่ารักน่ารักเอวจ้ำหน่อย
อันนี้เหมือนเหมือนแบบเหมือนทางชนเผ่าทางด้านเหนือใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะเหมือนเสื้อทรงกะเหรี่ยง
เราก็เอามาสวมใส่ได้ว่าเก๋ไม่ซ้ำแบบใคร่เช่นเดียวกันนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ด้านนี้ด้วย
อันนี้ก็ผ้าสาลูสองชั้นค่ะมีเริ่มตั้งแต่เนี่ยค่ะเป็นแขนสั้น มีเบอร์
ลายสวยจังเลยค่ะ
ใช่
สวยมาก
เป็นลายพื้นเมืองนะคะอันนี้จะออกเป็นลายญี่ปุ่นหน่อย พวกนี้เป็นลายญี่ปุ่นอันนี้เหมาะกับหน้าฝนค่ะตอนนี้
อืม แล้วเขาจะมีแบบ อ่ามาแล้วน้องเรนเรนนี่
น้องเมฆฝน ใช่ ลายนี้เกิดจากการกัดลายนะคะไม่ใช่พิมพ์ลายกัดลายมันจะทนกว่าค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ่า แต่ว่าเสื้อแบบนี้นี่คือถ้าซักไปครั้งแรกมันจะมีตกสีไหมคะ
ก็ออกจะออกอ่อนๆให้ซักครั้งแรกแยกก่อนนะคะแค่ครั้งเดียวแต่ว่า
นิดนึงใช่ไหม ค่ะเพราะมันเป็น
ความคงทนอ่ะไม่หดแน่นอนค่ะผ้าสัตว์
อืม ดูดีมาก อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
อ่า
แล้วก็มีแขนสั้น oversize สำหรับคนที่ชอบแบบใส่สบายๆใช
ราคางาม ราคางาม อันนี้ก็สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
่เป็นลายญี่ปุ่น
มีแมวญี่ปุ่นตรงนี้ได้แอบอยู่ตรงนี้
ใช่ ค่ะ
น่ารักมากเลยทีเดียว
แล้วก็ลายยอดฮิตตลอดกาลอันนี้ช้างไทยค่ะ
นี่ อ่า นี่ใส่คู่กับกางเกงช้างก็ได้ แล้วกางเกงที่ร้านของเม็ดฝ้ายนี่ยิ่ง
กางเกงช้างกำลังมา กำลังตัด
อ๋อ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ ของช้างเราก็ไม่น้อยหน้านะ
ใช
ก็เอามาใส่ร่วมกันได้เลยค่ะ
่ ช้างไทยค่ะ
เนี่ย งานจากร้านเม็ดฝ้ายนะ ตัวนี้คือ
แล้วก็แขนสามส่วนค่ะตอนนี้
สวย
ใกล้จะอากาศเย็นประมาณแขนยาวเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้เป็นแขนยาว
อากาศเย็นๆเงี้ยใส่สบายมาก
นุ่มมากเลยนะคะ
ใช่คือผ้าฝ้ายผ้าสาลูอะเวลาแบบอากาศเย็นนี่จะอุ่น
อืม
อากาศร้อนก็ใส่สบายระบายอากาศดี
ใช่ค่ะ มันจะเป็นคุณสมบัติที่ดีและที่สำคัญเนี่ยผ้าสลูเนี่ยเขาจะเอาไปทำเป็นแมสด้วยนะ
จริงค่ะ
พอเป็นแมสมันก็จะช่วยแบบว่าป้องกั่น
อ๋อใช่ช่วงตอนที โควิดตอนนั้นหน้ากากอนามัยราคาสูง
เชื้อโรคไวรัส อะไรได้ดีนะคะ เวลาเราสวมใส่เข้าไปมันจะป้องกันเชื้อโรคไวรัสอะไรได้ดีมากเลย
ใช่
ไม่ให้เข้ามา
กรองอากาศได้
อ่าใส่ผิวหนังเราใครที่เป็นแพ้ง่าย ผิวหนังแพ้ง่ายเลย สามารถที่จะสวมใส่ร้านเสื้อผ้าจากร้านเม็ดฝ้ายได้เลยคือดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะที่ร้านอ่ะอย่างนี้อย่างนี้คือไม่ได้
อันนี้ก็เป็นงานแปรรูป
อันนี้ขายไหมคะ
อันนี้ก็ขายนะคะ อันนี้เป็นตัวผ้ามันเป็นผ้าแบบเหมือนผ้ากระดาษอะค่ะ เราเอาไปเอ่อทำเป็นเทคนิค eco print ก็คือเอาใบไม้มาทุบ
ค่ะ
ให้เกิดลวดลาย แล้วก็เอามาเป็นงานประดิษฐ์เป็นโคมไฟ
อืม
เอาไปแบบเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกหรือว่าไปตกแต่งบ้านได้
ค่ะ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
อย่างอันนี้ที่เป็นแบบว่าพวงมาลัยนี่ที่จริงแล้วมันคือ
ใช่พวงมาลัย เป็นผ้าคลุมไหล่ย้อมคราม
อ่า
แต่ว่า
นะคะ เอามาทำเป็นพวงมาลัยได้
ใช่พวงมาลัย
สวยเก๋มากเลยทีเดียวนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีสองสีให้ได้เลือกค่ะ แล้วเป็นของขวัญงานมุทิตาจิตมอบให้คนคุณรัก
อันนี้ผ้าขาวม้าทอมือผืนใหญ่เลยนะคะ หน้ากว้างเก้าสิบแล้วก็ยาวสองเมตร
อืม มีราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
นะคะราคาค่อนข้างแบบว่าจับต้องได้โอเคเลยนะคะ
ใช่หลักร้อยค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะหมดแล้วค่ะ
อ่าทีนี้ก็ถึงเวลาที่หลายคนรอคอยแล้วนะคะ ชาวโซเชียลค่ะที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมีคำถาม
ค่ะ
เพียงแค่คำถามเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับผู้โชคดี สองรางวัลในไลฟ์สดของเพจ Sunee Tower ของเราจะต้องตอบมา ผู้ที่จะมาตอบคำถามกับเราและได้รับรางวัลนั้นจะต้องทำให้ถูกต้องตามกติกานั่นก็คือจะต้องกดไลค์และก็กดแชร์เป็นสาธารณะ
ค่ะ
นะใน Facebook ของคุณสำหรับไลฟ์ของเราในตอนนี้นะคะ เมื่อทำถูกต้องกติกาแล้วตอบคำถามของเรามาให้ได้
ค่ะ
ซึ่งคำถามวันนี้ พร้อมไหมคะ ตอนนี้ถ้าพร้อมส่งสัญญาณมาหน่อยนะคะ กดหนึ่งนะกดหนึ่งส่งสัญญาณมาหน่อยนะคะ ชาวโซเชียลในตอนนี้ มีไหมคะแอดมินค่ะมีใครแบบกดเข้ามาไหมจ๊ะ
ถ้าถามว่าของรางวัลมีส่งไหม
มีส่งแต่ว่าคุณลูกค้าออกค่าส่งเองนะ ผู้โชคดีออกค่าส่งเองเดี๋ยวแอดมินส่งไปให้จ้ะ <laughs> พร้อมแล้วนะคำถามของเรามีอยู่ว่า
อ๋อคำถามก็คือว่า
อ่ะร้านมีมีคำถามใช่ไหมคะ
Eco ใช่ใช่เดี๋ยว
อ่ะโอเค
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวขอหนึ่งคนละหนึ่งคำถามแล้วกันเนาะ
เอาคำถามเดียวไปเลยค่ะคำถามเดียวไปเลยนะคะ
จะเพราะมันเป็นสองรอบอ๋อโอเค ได้ค่ะ ก็เทคนิค Eco Print เนี่ยเป็นการเป็นเทคนิคที่เป็นการพิมพ์ จากอะไร
อ่าโอ้ค่อนข้างที่จะต้องให้พี่กูช่วยนะคะพี่ Google เนี่ยต้องช่วย
แต่นี้ง่ายมากเลยนะคะ <laughs> ต้องฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปก็ตอบได้ละ
เนี่ยแอดแอดก็ช่วยมากเลยนะเนี่ยแอดแอดมินเราก็ช่วยมากเลยนะคะทวนคำถามอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่า
ค่ะ เทคนิค Eco Print
เทคนิค Eco Print
ค่ะเป็นการพิมพ์เป็นเทคนิคพิมพ์ผ้าที่พิมพ์จากอะไร
พิมพ์จากอะไรนะคะเป็นเทคนิคการพิมพ์ที่พิมพ์จากอะไร
ใช่ค่ะ
นะคะ วัตถุดิบใช่ไหมคะวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ
ที่ใช้ในการพิมพ์ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอบมา ตอบมานะคะทำถูกต้องกติกาตอบถูก
มีสองไซส์สองไซส์
สองท่านแอดมินจะเป็นคนสุ่มเลือกสำหรับผู้ที่ตอบถูกนะคะเราจะประกาศผลในวันนี้
ลายหนึ่งจะมีสองไซส์ใช่ ใช่ค่ะมี free size กับ oversize
เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาติดตามได้ที่เพจของ Sunee Tower นะคะทุกท่านค่ะ
ถ้าสี่สิบจะเป็น free
ยากไปไหมเอ่ย
ถ้าสี่สิบสี่จะเป็น oversize
นะยากไปไหมเอ่ยนะคะ
ถ้าพี่ใส่เองสี่สิบก็พอ
ถ้ายังไงต้องมีคนตอบถูกแน่นอนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากร้านเม็ดฝ้ายไว้ด้วย ถ้าจบจากงานของดีของเด่นสกลนครของเราไปนี้แล้ว ร้านเม็ดฝ้ายเนี่ยเราจะไปตามหาซื้อสินค้าได้จากที่ไหนคะ
อ๋อ ก็จริงๆก็จะออกตามงานในจังหวัดอุบลนะคะ
ค่ะ
อยู่ในอำเภอเมืองค่ะ แต่ว่าก็จะมีเพจ Facebook
อื
ก็ชื่อแอดเอ่อเม็ดฝ้ายเลยค่ะพี่
ม พิมพ์ว่าแอดเม็ดฝ้ายภาษาไทยได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีหน้าร้านไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อ่ะก็คือไปตามงานโอท็อปนั่นนู่นนี่ต่าง
ใช่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจ Facebook ค่ะติดตามได้เลย
ๆอืมติดตามได้เลยเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้
ได้ค่ะ
ในใต้ไลฟ์ของเรานะคะ
ได้ค่ะ
ตรงนั้นเพื่อจะได้สอบถามหรือว่าจะโทรมา เอฟ สินค้าในช่วงงานของเราก็ได้
ใช่ค่ะ
ในช่วงนี้นะถ้า เอฟ ในช่วงงานเราเนี่ยจะได้ราคาพิเศษนะ
ค่ะ แต่ตอนนี้มาที่สุนีก่อนได้เลยค่ะ
นะคะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณอีฟ
ใช่ค่ะ
เจ้าของร้านสุดสวยจากร้านเม็ดฝ้ายของเราด้วยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราตรงนี้ด้วยนะ เป็นความรู้แล้วก็มีสินค้าดีๆ ราคาถูกใจให้กับผู้ลูกค้าได้มาช้อปปิ้งในงานของดีของเด่นสกลนครด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณทางสุนีแล้วก็คุณอีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน